โอเค สวัสดีครับ พบกับผม Aun Tossawas นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาอัดคลิปดริปกาแฟครั้งแรกนะครับ ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ลองโมกาพอต มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ก็ถือว่าชอบรสชาติที่ได้นะ เอ่อเข้มข้นพอสมควรนะครับ สามารถเอาไป เอ่อไปทำกาแฟนมอะไรได้นะครับอ่าส่วน กาแฟดริปเนี่ยก็ยังไม่เคยลองเลย ก็จะมาลองดูกันครั้งแรกนะครับ ก็ศึกษามาบ้างพอสมควรนิดหน่อยนะครับ ว่ามันจะต้องแบบแบ่งช่วงเวลาในการเทน้ำ ประมาณหนึ่งมีหลายเทคนิคเลยนะครับ แล้วก็การเลือกเมล็ดกาแฟอะไรอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ตอนนี้ก็ ใช้เท่าที่มีไปก่อนนะครับ ก็ยังยังไม่ใช่เป็นอุปกรณ์ที่ เฉพาะทางอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมานะครับจาก Big C นะครับ ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ก็เป็นเป็นกรวยกรองแบบที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้กระดาษกรองนะครับ ก็รู้สึกว่าง่ายดี นะครับ ก็ดริปเสร็จก็เอาไปล้างแค่ชิ้นเดียวนะครับ ส่วน เซิร์ฟเวอร์นะครับยังไม่มีนะครับ ก็ไปเอาโถแก้ว ในบ้านนะครับ มาลองไปก่อน ก็ ลองเอา dripper วางวางดูก็ โอเค ก็พอไปได้นะครับ กาดริปนะครับที่ที่เป็นปากเล็กๆ ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ใช้กาแบบแคมปิ้งแบบนี้ไปก่อนนะครับ เวลาเทน้ำก็ น่าจะ คุมยากพอสมควรเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันว่าดริปกาแฟครั้งแรกของผมจะเป็นยังไงครับ โอเค มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ dripper นะครับ ก็เป็นลักษณะกรวยสแตนเลสนะครับ เป็นสองชั้นนะครับ กรองได้ละเอียดมากนะครับ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ จาก Big C นะครับ แต่ว่าใน Shopee ก็เห็นมีราคาถูกๆร้อยกว่าบาทอะไรก็มีนะครับ แต่อันนี้ผม เอ่อต้องการจะรีบใช้นะครับ ก็เลยไปซื้อจาก Big C นะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับไม่มีนะครับ ผมก็ใช้แก้วเหยือกนะครับที่บ้านนะครับ ที่พอจะ หยิบหามาใช้งานได้นะครับ ก็ลองเอามาล้างๆ แล้วก็ลองเอามาวางประกบกับตัว dripper ดูก็ปรากฏว่า ก็โอเคก็พอใช้งานไปได้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวจับเวลานะครับ ผมใช้ แอปจับเวลาใน iPad นะครับ อ่า แล้วก็ถัดมาเป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาไม่แพงนะครับ สั่งซื้อจาก Shopee เนี่ยแหละครับ วัดเลือกหน่วยเป็นกรัมนะครับ ถัดมานะครับก็เป็น Timemore ซี ทู นะครับ ตัวบดกาแฟนะครับ ในการ drip ครั้งนี้นะครับ ผมปรับคลิกไปที่ สิบสอง คลิกนะครับ เบอร์เดียวกันกับตอนที่ทำ moka pot เลยนะฮะส่วนเมล็ดกาแฟเป็นอาราบิก้านะครับคั่วอ่อนนะครับ อันนี้นะสั่งมาจากโรงคั่วกาแฟยิ้มแย้มนะครับ ก็รสชาติดีนะครับ ตอนทำ moka pot รสชาติใช้ได้เลย กา drip ยังไม่มีนะครับ ก็ใช้กาแบบ camping ไปก่อนนะครับ เตาแก๊สก็เป็นแบบแก๊สกระป๋องอ่ารุ่นยอดนิยมเลยรุ่นนี้ใช้มานานและยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่าตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำการ drip อ่าก็เอาทั้งตัว dripper แล้วก็ตัว <laughs> ตัวเหยือกนะครับ ขึ้นมาวางบนตาชั่งดิจิตอลนะครับ แล้วก็เตรียมจับเวลา โอเค อันดับแรกก็ต้องบดกาแฟกันก่อนนะครับ ค่อยๆบดไปเรื่อยๆนะครับ ช้าๆ เพื่อไม่ให้เมล็ดกาแฟเนี่ยร้อนเกินไป อ่าเคาะนิดนึง ให้มันกระจายตัวนะครับ ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับ เพราะว่าเบอร์บดค่อนข้างจะละเอียดนิดหนึ่งอ่าเสร็จแล้วก็เทใส่ลงไปใน dripper กรวยสแตนเลสของเรานะครับ ไม่มีกระดาษไม่ต้องล้างกระดาษอะไรเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีอะไรนะครับ คือผมยังไม่เคย drip นะครับ ก็เลยลองวิธีนี้ไปก่อนนะครับอ่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กรัมนะครับ จริงๆตั้งใจเอาไว้ว่า ยี่สิบ กรัมนะครับ ทีนี้มันเอ่อตอนเทก็มือหนักไปหน่อย มันก็อาจจะเกินๆมานิดนึงอ่าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยอ่ากดจับเวลาเทน้ำแรกนะครับ สัก สามสิบ กรัมก่อนนะครับ น้ำแรกจะคุมรสชาตินะครับ ความหวานหรือความเปรี้ยวจำไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> อ่าเนี่ยที่ตาชั่งขึ้นมาว่า ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ก็อ่อนไปนิดเกินไปหน่อย คิดว่าน่าจะไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะครับอ่าแล้วก็ปล่อยไปสักประมาณ สามสิบ วิ แล้วก็เติมน้ำที่สองนะครับ เติมไป หกสิบ กรัมเลยนะครับ เพื่อเพื่อไม่แน่ใจว่าจำผิดหรือจำสลับหรือเปล่านะครับ เพื่อไม่ให้มันเปรี้ยวมากอ่าเพื่อไม่ให้เพื่อให้มัน balance กันนั่นเองนะครับ ตามรสรสชาติที่ผมอยากได้นะครับ ตามรสชาติที่ผมต้องการคือไม่อยากได้เปรี้ยวมาก แล้วก็อยากได้เอ่อหวานหวานให้มันแบบ balance สมดุลที่นี้ balance ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมก็ดริปครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ มีความรู้นะครับ แชร์ข้อมูลกันได้นะครับ จะขอบคุณเป็น อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าผมดริปครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็เรียกว่ามั่วมาก <laughs> มั่วมากจริงๆ อุปกรณ์ก็ยังไม่ ค่อยพร้อมอะไรเลยอ่า รอบที่สามแล้วนะครับ ก็ คุมน้ำไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ปาก กา น้ำร้อนค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ ก็ พยายามดูเวลานะครับ ผมก็พยายามกะกะเอานะครับ พยายามกะกะเอาไม่ไม่ไม่ได้ กำหนดแบบเป๊ะๆตายตัว เพียงแต่ว่าให้จบที่สามนาทีสามสิบวิ อ่าตามที่มีคนแชร์เอาไว้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะ ออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่า น้ำที่สี่นะครับน้ำที่สี่ ช่วงหลังๆนี้รู้สึกว่าจะ สามสิบกรัมมั่งสี่สิบกรัมมั่งนะครับ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้น้ำกาแฟก็ค่อยๆไหลลงไปอ่าตอนนี้ น้ำหนักรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรัมนะครับ บนตาชั่งนะครับ ตั้งจริงๆตั้งใจไว้ว่าจะให้จบที่ไม่เกินสองร้อยกรัมนะครับหลวมๆ อ่าไม่ ไม่ได้เป๊ะมากเพราะว่าเอ่อไม่อยากได้กาแฟที่ เบาบางมากเกินไปนะครับ ยังยังติดรสชาติแบบโมกาพอตอยู่ ก็เลย เอ่อ อยากจะลองดริปให้เข้มข้นดูดูสิว่าจะ ได้ประมาณไหนนะครับ อ่า น้ำสุดท้ายแล้วนะครับก็ปล่อย ให้ น้ำกาแฟไหลลงมานะครับแล้วก็ดูเวลาพอ ใกล้ๆจะถึงสามนาทีครึ่งนะครับก็เตรียมยก dripper ออกเลยนะครับ อ่าอีกสิบวิเท่านั้น อืม จะได้ดื่ม กาแฟ เปรี้ยวๆหวานๆชุ่มคออร่อยๆกันแล้วอ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าพอดริปเสร็จนะครับก็ เพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่า แอป จับเวลานะครับใน iPad เนี่ยมันมีกดเป็นรอบเวลาได้ด้วย นะครับ นี่ เพิ่งจะรู้นะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปก็อาจจะใช้ฟังก์ชัน รอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยกดเพิ่มรอบได้ แล้วก็แล้วมันก็ยังนับเวลารวมให้เราอยู่นะครับก็เราก็สามารถที่จะ กำหนดได้นะครับว่าในแต่ละรอบเนี่ย เราจะเว้น กี่วินาที ยังไงนะครับโดยที่เวลารวมเราก็ กำหนดเอาไว้ว่า ให้ดริปเสร็จไม่เกิน สาม นาที สามสิบ วินาที นะครับ รอบที่สี่แล้ว อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งรู้เลยนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ส่วนคนที่ยังไม่รู้เหมือนผมนะครับ ก็ ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับคนที่ตาชั่งไม่มีตัวจับเวลาแบบนี้นะครับสมมุติ เวลารวม ครบแล้วปุ๊บ <laughs> เราก็กดหยุด อะไรแบบนี้ดีมากเลยนะครับ